แต่ว่ากินก่อนเที่ยง
อันนี้เราเอาดินไปปลูกบัวหลวงนะครับ วันนี้จะล้างอ่างหนึ่งอ่างแล้วก็ปลูกบัวหลวง ขยายพันธุ์บัวหลวง มาเอาดินเลน ดินขี้ตมอยู่นา มันจั่งปลูกบัวงามเด้อพี่น้อง นี่ เอาดินขี้ตม จั่งสิปลูกบัวงาม
มันสิพอบ่
ฮะ
มันสิพอบ่
มันสิพอบ่
อันนี้เราก็สิเตรียมดินไว้ปลูกบัวเด้อพี่น้อง เราสิขยายพันธุ์บัวหลวง วันนี้จะล้างรากแล้วก็ปลูกลงใหม่ ในอ่างพลาสติก เจ็ดอ่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าง ทั้งหมดเจ็ดอ่าง อ่างนี้นะครับที่เราจะล้างราก อ่างนี้ ก็คือเราจะรื้อออกหมดเลย รื้อออกหมด แล้วก็เอารากมาล้างดีๆ แยกดีๆ แล้วก็เอาลงปลูกใหม่นะครับ